สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม gta san Andreas นะครับผม และคุณอยู่กับผม Spider-Man นะครับผมก็วันนี้เราจะมาถามนะครับผม
ใช่ครับเราเราใส่เราใส่
ถามทุกคนนะว่าเออแบบว่า
แล้วก็อาพี
จะมาดูสังคมเกมนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
damage มันแรงกว่าคาตานะธรรมดาเยอะ
อะไรใครมาพูดพร่ำอะไร
ฟันสามทีก็ตาย
รับของเด็กใหม่
กันแตกกี่บาท
เดี๋ยวเรามาถามคนกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยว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 เราไปตัดตัดต่อไปตอนที่เราเจอคนนะที่แบบว่าหลงนะอยู่คนเดียวนะผมตอนนี้ก็ผมขอรับของเด็กใหม่ก่อนนะครับผม โอเคตอนนี้
อะไร
ตอนนี้ผมเจอคนคนหนึ่งแล้วคนแรกนะผมจะถามเขานะผม นายนายนายเล่นเซิร์ฟนี้มานานยังอะ
แล้วนานแล้วนานแล้ว
ไม่ ไม่เดี๋ยวผมขอถาม สองสามสองหกก่อน นายนายเล่นเซิร์ฟนี้มานานยังนาย นายสไปเดอร์แมนมาถามคนนะผม นายนายเปิดไมค์ได้ไหม นายนายเปิดไมค์ได้ไหม แล้วนายสัปดาห์หนึ่งนี่นายรู้สึกยังไงกับเซิร์ฟนี้มั่ง <laughs> เขาไม่เปิดไมค์อะทุกคน หรือไมค์ผมไม่ดีวะ ฮัลโหลโอเค โอเคก็ดีนะ นายนายเปิดไมค์ได้ไหม นายนายนายเล่นมาสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนายรู้สึกยังไงกับเซิร์ฟเซิร์ฟงี้มั่ง <laughs> เขาไม่ตอบผมอะ
เฉยเฉย
ไม่แล้วแล้วระบบเซิร์ฟนี้มันดีไหมอะ
ก็มีบั๊กอยู่นิดนึง
<laughs> ก็มีบอกอยู่นิดนึง <laughs> โอเค แล้วนายว่ามันมันโอเคไหมสำหรับเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเนี้ยแบบมัน roleplay ปะ แบบมัน roleplay ปะ อะไรของเขาเนี่ย
ไม่ค่อย roleplay อะ
ยังไงอะ <laughs>
เขาเล่นมั่วหมดอะ
เล่นมั่วยังไงอะ
อธิบายไม่ถูก
อ๋อ อธิบายไม่ถูกเลยนะ โอเค ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับเดี๋ยวผมไปถามคนอื่นต่อนะ อธิบายไม่ถูกไอ้เหี้ยเอ้ย เขาก็บอกอ้าวไอ้เฮ้ยแหลกแหลกแหลก ไอ้ไอ้ไอ้คนนี้คืออะไรอะเปิดประตู มันน่ารำคาญหรือไหมฮะลุง แล้วจักรยานผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเฮ้ยเราขโมยรถได้ปะเอาเฮ้ย นาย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  และและและนายชื่ออะไรอ่ะ <laughs> จะบุญตามทำไมเนี่ย
ชื่ออาร์มครับ
อาอามอายุเท่าไหร่อาม ผมว่าน่าจะสิบห้าสิบหกแหละนะฮะผม
สิบสี่
ยิ่งกว่ากูอีก อ๋อพี่ชื่อเจนะอายุสิบสิบเก้าแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักนะอามนะ
ครับพี่
แล้วอาร์มอาร์มรู้จักคนที่เล่น จี ที เอ ที่ชื่อช่องว่า JAYSANG ปะ อาร์มอาร์มไม่ตอบ
ไม่อะ
<laughs> ใช่ช่องช่องนั้นมันไม่ดังไงช่องกระจอก <laughs>
<laughs>
โอเคโอเคขอบคุณที่ให้ความร่วมมือมากมาก แล้วแล้วอาร์มไม่มีรถเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย
มีมันไกล
อ๋อ ว่างั้นก็วิ่งไปกับพี่ก็ได้อาร์มพี่ก็ไม่มีรถอะ <laughs> สไปเดอร์แมนกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็ชักใยไม่ได้แล้วก็ใยหมดนะผม <laughs> วิ่งวิ่งไปกับเอาเฮ้ย เอาแล้วทำไมอาร์มไม่ขึ้นรถเมล์เอา ทำไมอาร์มไม่ขึ้นรถเมล์อ่ะ
มันเป็นรถของแก๊งเขา
อ๋อไม่ดีว่ะ เดี๋ยวเราตัดคลิปไปตอนที่เจอกับคนที่สองดีกว่านะครับผม คลิปนี้นานมากทุกคนพูดเลย
มีอะไรอ่ะ มันซ้อนสามไม่ได้อ่ะ
<laughs> โอเค
ไปตรงไหนอ่ะวัยรุ่น
เออขี่ขี่เรื่อยๆก็ได้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเจอ
เป็น เลเวลอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราพาไปทำงาน
เวลหนึ่งเอง เวลหนึ่งเอง
เพิ่งเข้าเซิร์ฟแน่นอนใช่ไหม
อะไรนะฮะ
เพิ่งเข้าเซิร์ฟเหรอเนี่ย
เปล่าเข้านานแล้วแต่ไม่ค่อยทำงาน โอเค ทุกคนตอนนี้มีมีเหยื่อรายที่สองนะครับผม เอ้ยแล้วแล้วนายชื่ออะไรอ่ะ แล้วนายชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโจโจ้
แล้วแล้วโจโจ้อายุเท่าไหร่อ่ะโจโจ้ผมเดาว่าประมาณสิบขวบ
อายุสามสิบ
เอาเอาดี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 
อายุ สอง
สิบสอง <laughs> แล้วโจโจ้รู้สึกยังไงกับการที่มาเล่นเซิร์ฟเนี้ยเล่นเล่นเซิร์ฟนี้ได้นานยังโจโจ้ ชื่อเฮี้ยมาก
มาแล้วมาแล้ว
แล้วโจโจ้โจโจ้รู้สึกยังไงอะเวลาเล่นเซิร์ฟเนี้ยแบบดีป่ะ เอ้าเฮ้ย ทุกคนไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้อ๋อ เอาเอาดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ไม่ขาดสายเลย
อะไรนะ เอาดูดิทุกคนเป็นเฮี้ยอะไรวะโอ้อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> แล้วดูสไปเดอร์แมนวิ่ง
ไล่ตีกันสนุก
เอ็งเอ็งรู้สึกยังไงกับเซิร์ฟเนี้ย
ไล่ตีกัน
เหรอ แล้ว ระบบเอ็งว่าระบบเซิร์ฟนี้ดีไหม ผมพูดไม่ได้ว่ะทุกคนเอ้ยผมพูดได้นะแต่ว่ามัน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 ขึ้นนาฬิกาสายไปว่าเน็ตผมช้าหรือว่าเน็ตเน็ตผมนี่แหละนะครับผม
อันนี้ว่า
เนี่ยแล้วเสียงมันก็แหลกอะแล้วถึงจะทำดีต่ออะ <laughs> ต้องรีเกมใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> หลุดอีกแล้วไอ้เหี้ย โอเคตัดคลิปไปก่อนนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะผมก็กลับมาแล้วนะครับผมจากที่ตอนแรกเน็ตหลุดนะครับผมก็หลุดยาวมาก เดี๋ยวซื้ออาหารก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามหาตัวอีกสักสองสามคนนะแล้วปิดคลิปเลยนะผมเพราะว่าทำ ผมทำหลายคลิปนะฮะ เออ คุณอิ่มแล้วแต่เอาผมยังไม่อิ่มอาหารผมอิ่มอาหารก็จริงแต่ผมไม่อิ่มน้ำอ่ะ กด Y ไม่ได้กด H ได้ Inventory อืมท่าทางนี่ท่าทางพิเศษ ผมชอบโคตรชอบระบบนี้เลย เดี๋ยวทำไมทำไมท่าทางพิเศษกดไม่ได้ เอ่อ อืมท่าทาง ท่าทางพิเศษ กินไวน์หน่อยกินสไปเดอร์แมนกินไวน์ โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาคนนะผมผมว่ามันต้องมีมั้งแหละ เดี๋ยวเราเสกรถไม่ต้องเสกรถละไอ้ไปไปคันนี้แหละ ยาฮูเฮ้ยตรงนี้คนเยอะมากทุกคน <laughs> ยิงๆไม่หยุด อืม เฮ้ย ตรงตำรวจเยอะเดี๋ยวเราถามตำรวจแต่คนไหม คนตรงไปตรงนี้มันขอคนเยอะ นายนายนาย นายนายนาย ทำไมมันคุยกันแล้วมันได้ยินยินข้างนอกกันวะ เราถามตำรวจสักคนไหมคนเมื่อกี้น่าจะ เอ เอฟ เค นะผมหรือไม่ก็ยืนเฉยๆ เฉพาะหน่วยรัฐแน่เลยตรงนี้ โหหน่วยรัฐขี่แลมโบ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมครับผมขอถามเลยหน่อย
ทำอะไรครับ
ขอถามเลยหน่อยครับขอปรึกษาไอ้ขอแบบมาคุยเลยหน่อยได้ไหมฮะ
มาครับ
เออมาเนี่ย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 แหลกครับแหลก เออคุณตำรวจเนี่ยเล่นมานานยังครับ
เล่นบ้างไม่เล่นบ้างครับผมไม่ค่อยว่างเข้าเวร
แล้วเล่นเล่นมานานยังครับแบบเล่นเล่นเล่นนานยังครับ
นานแล้วครับตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแรกๆ
แล้วคุณตำรวจรู้สึกยังไงกับเซิร์ฟนี้มั้งครับ
ก็ดีครับ
แล้วพบบั๊กพบบั๊กอะไรมั้งไหมฮะ
ทำไม บั๊กบั๊กก็น้อยแล้วครับเมื่อก่อนเยอะตอนนี้เขาแก้เรื่อย
ใช่ครับบอกว่าเซิร์ฟนี้ดีนะทุกคน แล้วคุณตำรวจนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ๆชื่อบ๊อบบี้ครับ
โอ้คุณตำรวจนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อยากรู้
อืมรู้ทำไม
แล้วเออแล้วแล้ว แล้วคุณตำรวจเนี่ยรู้สึกยังไงกับเซิร์ฟนี้มั้งครับแบบ มีความในใจอะไรไหมเนี่ย
ปกติครับผมเล่นเอาสนุกเจออะไรผมก็ ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วถ้าถ้า
ว้าว
ถ้ามันทำให้เครียดอะไรพวกนี้
แล้วแล้วคุณตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจมานี่เคยเจอโจรแบบกวนส้นตีนบ้างไหมฮะแบบโจรแบบ คนร้ายแบบ
เจอ เจอผมก็ใส่ข้อหาไป
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะจนกูส้นตีนอ่ะ
รอครับเนี่ย
เออ
โอ้โห เท่จริงๆนะเป็นตำรวจเนี่ย แล้วเป็นตำรวจนี่ยากไหมฮะ
ไม่ยากครับ
อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ตอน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 สอบนี่เป็นไงบ้างครับเนี่ยตึงไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้สอบครับ
ก็เป็นตำรวจนะครับตอนสอบก็ได้เป็นตำรวจแค่นั้นแหละ
เซ็นเส้น
อะไรผมถามไอ้คนนี้อีกคนหนึ่งตอบ
ตรวจตามทำไมครับ
โอเคครับขอบขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับเดี๋ยวผมไปละนะครับผม
หมอตำรวจนอนตายตรงถนน
โอเคครับ
หมอมาพอดีแต่กูอยากถามหมอนะไอ้เหี้ย แต่ไม่ถามดีกว่าคนมันเยอะนะทุกคนผมไม่อยากถามคนคน
ใครตาย
อเล็กซานเดอร์เรียกผมอ่ะ
มันเยอะ
แล้วเขาเขาไม่อยู่เหรอ
อเล็กซานเดอร์เหี้ยชื่อแม่งอย่างเหี้ยเลย ชื่อมึงจะซื้ออังกฤษทำไมเนี่ยมึงคนไทยแท้ๆมึงใช้ชื่ออังกฤษเหรอ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาอีกคนนึงนะครับผมอีกคนนึงพอละนะครับผม เพราะว่าตอนที่ผมอัดมาเนี่ยรู้สึกว่าวิดีโอมันเยอะนานมากเลยนะครับผมเน็ตก็หลุดด้วยนะฮะ ไอ้เหี้ย เอ เอฟ เค เยอะเอ้ยแม่งอยู่ เอ เอฟ เค ไม่เป็นไรหาหาอีกคนนึงก็ได้ เอ้ยหน่วยช่างหน่วยช่างน่าจะมี เธอเธอเธอ เฮ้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  เจอผู้หญิงครับทุกคน เฮ้เฮ้เฮ้ แก้ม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 
อะไร อะไรอะไร
ว้าวเจอผู้หญิงกับนี่เล่นนานยังครับเนี่ย
เล่นเมื่อวาน
อ๋อก็แปลว่าเวลหนึ่งสินะเนี่ย
เวลสาม
อ๋อโอ้ยต่อยต่อยเราทำไมเนี่ย
จะได้รู้ไงว่าเวลสาม
<laughs> โอเคโอเคแล้วแล้วนี่แก้มชื่อชื่อแก้มอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะ
สิบสอง
โอ้สิบ อายุสิบสองแล้วฮะโอ้โห ยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
อ่า อ่า
โอเคโอเคแก้มตั้งใจทำงานเดี๋ยวพี่ไป ต่อละ เอ้ยเจอผู้หญิงนะเด็กเด็กด้วยนะขอเดี๋ยวเราไปอู่ช่างนะผม ใกล้ใกล้ถึงอู่ช่างแล้วเจอผู้หญิงพอดีไง โอ้ยถึงช่างแล้วไอ้ที่มันถึงกำลัง ช่างครับช่างครับ
ไอดีอะไรครับ
ช่างครับช่างครับ
ครับผม
ขอคุยส่วนตัวได้ไหมฮะ
โอเคครับ
คุยส่วนตัวได้ไหมฮะ
ได้
มามานี่เลยครับมานี่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรเหรอครับ
เออช่างเนี่ยรู้ช่างเล่นเซิร์ฟนี้มานานยังครับ
นานแล้วครับ
เรารู้สึกยังไงเซิร์ฟนี้มั้งครับ
อ๋อรู้สึกภูมิใจมากครับ
นานไปเปล่า
เอ่อเด้งมากด้วยนะครับ
เด้งมากไอ้เหี้ย อ๋อแล้วอยากจะฝากอะไรกับแอดมินไหมฮะ แบบอยาก
เออ
แบบอยากพูดอะไรกับแอดมินมั้งฮะ ไอ้เหี้ยด่าแอดมินอีก
อะไรดีอะ
ได้ยังเนี่ย
อะไรดีแล้วแล้วช่างนี่ชื่ออะไรอันเนี้ย ชื่อแจ็คนะฮะ
ผมชื่อแจ็คครับ
อ่า ช่างเนี่ยอายุอะไหรเนี่ย
อายุสิบสี่ครับ
อ๋อ
ฮัลโหลครับ
ก็เจอบั๊กบ้างไหมฮะเวลาเล่นเซิร์ฟนี้มานะ
เออไม่ค่อยเจอครับ
ไม่ค่อยเจอ
แต่ถ้าเจอก็ไม่ได้สนอะไร
โอ้ดีแล้วครับแอดมินก็ได้แก้ไง โอเคครับขอบคุณช่างที่ให้ความร่วมมือด้วยนะฮะผม
ขอบคุณครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมก็สำหรับใครที่โอ้ย ชื่นชอบนะสไปเดอร์แมนนะผมก็ มากดไลค์กดแชร์กันนะผม กด subscribe ด้วยนะผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดผลตอบรับดีอาจจะทำต่อนะครับผมการในการเอ่อ ทดสอบสังคมนะผมในเซิร์ฟนี้นะ Mogan City นะผมก็ไม่ได้เข้าเล่นมานานมาก นะเดี๋ยวก็ หลังจากนี้ก็น่าจะเล่นกันบ่อยๆนะผมส่วนเซิร์ฟ เด ซี เซิร์ฟวอร์ซีที่ผมเล่นนั้นผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนั้นมีการทางทางแอดมินเขาได้ปิดไปแล้วนะครับผมเพราะว่าผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับไปแล้วครับผม ทำท่าบ๊ายบายก่อนนึง เมนู ท่าทาง ไอเหี้ยแม่งยืนท่ายืนสอง คืออะไรวะ โอ้โหไอเหี้ยท่า จี ที เอ วี เลยเนี่ย